กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้สาวบ้านป่าพามากินหนมจีนต้มน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะหนมจีนต้มน้ำปลาร้าค่ะ ไม่มีพริกป่นนะคะพี่น้อง ไม่มีพริกป่นเลยค่ะ เอาค่ะ ใส่พริกสด เพราะเอาผักในตู้เย็นที่ไปมุกก็เลยเอาผักแบบว่าที่เก็บไว้ในมุกมากินนะคะน้องมาเด้อ นี่พริกสด หมุนเป็นไรหมุนค่ะ มาค่ะ นี่ ค่ะพี่น้อง เป็นไร นี่ค่ะ มีผักกระถิน ถั่ว แล้วก็มะเขือแล้วก็ อะไรนะ แตงกวามาค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่ถนัดเลย มีลูกชิ้น
อืม อืม เด่นอีกเออ เทียบกับ ก่อนชี้ หมดหมดนั่นเนี่ย มันเกิดหนึ่งจะสี่
อ่อนเนาะ
คนหล่อ เราจะล้าง
แต่และ งานต่อ งาน
สิ่งที่ไรคนถูกเลย
อือ อะไร
อ่อนชี้ประจาน เอ็ม
ถิ่น
น้องขึ้น อยู่หนึ่งเกี่ยว
ก็รวมหมดเนาะฮะ ประชา
กินแข็ง อ่ะหนุ่ม
น้าหนมเมียนเต้ปะนะฮะนี่
ไหน
พี่
อ๋อพี่เต้จบ
กี่ตึกหยิบอ่อยปะนะฮะ
อยู่แต่ไอ้ติงอ้อย
นู่ฮะ
อ๋อ
ในยมอ่อยยังมาทั้ง
จอ
อากาศร้อนมาก ถามว่า ขนมจีนมันขาว ไม่ได้ใส่พริกป่นนะคะไม่มี พริกสด เพราะว่า กลับมาจากมุก สัญญาเลยแบบว่าเอาผักเก่าๆมาออกมา ทำกินอ่ะ กระชาย ผักแพรว ต้มน้ำปลาร้านะคะพี่น้อง อย่างเดียว ผัก ลิ้นฟ้าก็มี เย็นนี้ว่าจะ ตำน้ำพริก อะไรนะปลาอะไร ปลานิล ป่นปลานิลกินน้ำพริก เหมือนจะแซ่บ ทุกวันนี้กินเผ็ดเหมือนจะลดลงอ่ะ จริงๆ กระถินงามมาก งาม อร่อยพี่น้อง เนี่ย บ้านเราอ่ะกินอย่างนี้แหละ มันอร่อย จนย่าชอบกินบ่อยนะ ใช้บ้านจนย่าคิดคนขี้เกียจเยอะ ไม่ค่อยชอบทำ ขี้เกียจ นินทาก็ที่หนึ่ง ที่หนึ่งเลยค่ะ สุดยอด แถวบ้านนะเขาจะมีกลุ่ม ของเขาจะปรับนินทาโดยตรง พี่น้อง วันๆไม่ทำอะไรเลย ผัวทำอย่างเดียว เมีย ออกไปนั่งนินทาชาวบ้าน นี่เรื่องจริงค่ะ ไม่ได้ว่าใครนะคะพี่น้อง ไม่ทำ น้อย ถ้ามีผัวเลี้ยงก็ปล่อยให้ผัวเลี้ยง น้อยคนที่ จะออก ไปทำงานข้างนอกผู้หญิงอะ เพื่อ ขี้เกียจ ที่หนึ่ง ดินปากนินทาโอ้โห เราะร้ายมากพี่น้องเอ้ย ขนาดมา จากมุกเนาะ พาลูกๆไปหาแม่เขา แม่เขาแต่งงาน ใหม่กลับมาโอ้ยได้เท่าไหร่เนาะได้เยอะนะสิมาอย่างโน้นอย่างนี้ ฉันไม่ได้ไปเอาเงินนะคะ ฉันไปช่วยเขาด้วย ฉันไปช่วยด้วย ไอ้เรื่องให้แม่ลูก ไอ้เรื่องแม่เขาให้ลูกก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งของเขา แต่ฉัน ไม่เกี่ยวอะไรเลย ได้มาเยอะนะสิอย่างโน้นอย่างนี้ ฉันบอกว่าโอ้ ไม่มีกระสอบจะใส่ค่ะพี่น้องค่ะ ไม่มีกระสอบจะใส่ อยากรู้อยากเห็นทุกเรื่อง จริงๆ สินสอดเท่าไหร่อย่างงู้นอย่างนี้ โอ้ย ยอมรับ ต่อหน้าคุยด้วยกันนี่ดีดีพอรับหลังโอ้โหแบบ แทงยิ่งกว่าอีกค่ะพี่น้อง จริง เขาจะมีสมาคมของเขานะคะ สมาคมของเขา ตื่นเช้ามาก็ สายๆ เขาจะจับกลุ่ม ของเขานะคะ จับกลุ่มนินทา พี่น้อง จับกลุ่มนินทา มีกลุ่มของเขา นินทาโอ้โหเราะร้ายมาก เรื่องจริง แต่ย่าไม่ค่อยออกไปไหน อยู่บ้าน ตอนเย็นมาก็ทำกับข้าว ให้ลูกๆทาน จบ ขี้เกียจออกพี่น้อง อยู่บ้านดีกว่า ออกไปก็ ออกไปบ้านแม่เท่านั้นเอง อืม อร่อย นินทาเข้าไปได้เปื่อยนั่นแหละครับ นี่ <coughs> เลิศ เลิศมากเลย โอเคค่ะ บ๊ายบาย